ถ้าเป็นต้นนี้ต้นนี้ก็สวย ต้นประมาณนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะ สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาร์มสุขเอื้อนะคะ วันนี้เอื้อจะพาเพื่อนๆมาดูต้นบอนกระดาษยักษ์ที่เอื้อซื้อหน่อมาปลูกไว้เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะคะ ว่าหน้าตาเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างโตขึ้นหรือเปล่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเอื้อจะพาเพื่อนๆมาดูสวนมาดูพร้อมๆกันเลย เนื่องจากว่าฝนตกหนักมา 2 วัน 2 คืนแล้วนะคะ ยังไม่ได้มาสวนเลยตั้งแต่ฝนตกเนื่องจากว่า น้ำนองทั่วพื้นเลยนะคะ แล้วก็ฝนตกเกือบจะตลอดเวลาที่สำคัญก็คือสายไฟที่เดินเข้ามาที่บ้านเรานะคะ มันขาดแล้วก็ตกลงพื้นที่มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย แน่นอนว่าอันตรายมากๆ และไม่มีใครกล้าเดินออกมาที่สวน ไม่มีใครกล้าเดินออกจากบ้านเลยแหละ เพราะว่ากลัวว่าจะโดนไฟช็อตไฟดูดเอานะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูที่สวนพร้อมกัน แล้วก็จะไปดูต้นบอนกระดาษยักษ์อายุ 2 เดือนที่เราเอาหน่อมาชำกันด้วยนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงบ้าง ตาข่ายนี้นะคะเมื่อก่อนยังไม่มีแต่ว่า หลังๆมาเนี้ย แถวแถวบริเวณบ้านอ่ะเลี้ยงหมากันเยอะมาก แล้วก็หมาที่บ้านเราอ่ะก็ชอบชวนเพื่อนเข้ามาเหยียบแปลงผักเป็นประจำก็เลยไม่ไหวแล้วบวกกับไก่ของเพื่อนบ้านด้วย เราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราก็ล้อมตาข่ายด้วยเลยจะดีกว่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะกันได้ 100% ไหม แต่ยังไงก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ ไปอันนี้ก็เป็น <laughs> งานแฮนด์เมดของเอื้ออีกแล้วนะคะ ทำทางเข้าออกง่ายๆ สไตล์ฟาร์มสุขเอื้อนะคะ นี่ ใครอยากจะเอาไปลองทำบ้างก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ง่ายมากๆ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกัน ตรงนี้ก็ ใช้ ไม้ไผ่นะคะผ่าครึ่งเอามาม้วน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 ให้มันเป็น ตัว ยึดตัวปลายที่มันสามารถยึดจับได้เนาะแล้วก็ด้านล่างก็ใช้ ท่อ PVC เป็นตัวคั่นล็อกนิดหน่อยนะคะหรือว่าใครไม่มีท่อนี้อยู่แล้วก็ใช้วัสดุอย่างอื่นแล้วก็ขุดดินให้มันลึกลงไปสักนิดนึงมันจะได้มีตัวล็อกให้เขาสักหน่อยนะคะ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย นี่นะคะ ก็ ดันเข้าไปแบบนี้ ด้านบนก็ ใช้เชือกฟาง เกี่ยวไว้แค่นี้เองนะคะ โอเค เดี๋ยววันหลังจะพามาดูโดยละเอียดแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ส่วนตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ตั้งใจว่าจะ ปลูกเป็น ฝรั่งก็เลยรื้อแปลงทั้งหมด ออกเลยนะคะแต่ว่าด้วยเหตุขัดข้องบางอย่างก็เลย <laughs> กลับมาปลูกผักเหมือนเดิมแล้วก็ทำแปลงใหม่ส่วนผักที่เห็นอยู่ในแปลงตอนนี้ก็คือเป็นเหล่าผู้มีชีวิตรอดจากการเหยียบย่ำของหมาแล้วก็ไก่นะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอาฟางมาคลุมเพื่อ คลุมหน้าดินของเขาไว้ แต่ว่า หลังจากนี้แปลงใหม่เอื้อจะคลุมแล้วเพราะเอื้อทำตาข่ายถ้าหากว่าเราคลุมฟางไว้แล้วเรา ปล่อยโล่งไม่มีตาข่ายเนี่ยไก่เขาก็จะเข้ามาจิกแล้วก็เขี่ยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นบอนกระดาษของเราดีกว่า จะว่าไปฝนตก2 วันนี่ก็ยังถือว่ารับได้เนาะคิดว่า ผักน่าจะยังไม่เน่านะคะแต่ว่าถ้านานกว่านี้นี่ไม่แน่ใจ ส่วนตัวนี้ เป็นต้นบอนกระดาษยักษ์ที่เอื้อเอาหน่อเขามาปลูกเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนะคะนี่โหโตโตมากเลยนะคิดว่าเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะก็ใส่กระถางแบบนี้ไว้ธรรมดารดน้ำปกติไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยแล้วก็ วางไว้ในที่ที่แสงแดดสัก มันอยู่ใต้สแลนนะคะก่อนหน้านี้ใต้สแลนอีกตัวหนึ่งเป็นสแลน 50% ส่วนตัวข้างบนอันนี้เป็นสแลน 60% นะคะนี่ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ ตอนนั้นซื้อมา5 ต้นแล้วเขาก็แถม1 ต้นนะคะ สวยเลยนะเนี่ย โตดีมากรอดทุกต้นเลยนะคะใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่เอื้อเคยทำไว้ร้านนี้โอเคมากๆนะคะแอดมินก็สุภาพน่ารักดีแล้วก็แถมมาให้ด้วยราคาก็ไม่แพงมาก จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเอื้อกลับไปหาข้อมูลแล้วเอื้อจะขึ้นราคาไว้ให้ในคลิปนะคะ อยากจะยกออกมาให้ดูทีละต้นจังเลย แต่ว่าไม่รู้จะถ่ายเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ต้นนี้ดูสวยๆ ใหญ่ๆ แต่ว่าใบอาจจะไม่สวยมาก เพราะว่า ตอนที่เขาตัดหน่อมามันเริ่มมีใบงอกแล้วเขาก็เลยตัดโดนใบมันมาด้วยนะคะ ถ้าเป็นต้นนี้ ต้นนี้ก็สวย ต้นประมาณนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอของช่องฟาร์มสุขเอื้อ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้มีความรู้อะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆมากนัก แต่ว่าเป็นการแบ่งปันการใช้ชีวิต แล้วก็มาอัปเดตชีวิตไปด้วยกัน แล้วก็อัปเดตเจ้าต้นบอนกระดาษที่เราซื้อมาปลูกเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องฟาร์มสุขเอื้อด้วยนะคะ ถ้าอยากจะให้เอื้อทำอะไร หรือว่าอยากจะแนะนำติชมยังไงก็คอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเอื้อก็จะมาอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย